สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้เพิ่มเพื่อนจาก คิว อาร์ Code กันนะครับ การในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้ามาในส่วนของ หน้าแอปพลิเคชัน Line กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่อยู่ด้านล่างสุดกันได้เลยนะครับ ที่เขียนว่าตั้งค่าอื่นๆนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าอื่นๆกันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ เลื่อนนะครับ ให้ทำการดูในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเชิญเพื่อน เข้าสู่กลุ่มด้วย คิว อาร์ Code นะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนปิดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนแล้วนะครับ เราก็จะได้ทำเราก็ได้ทำการปิดในส่วนของเชิญเพื่อนเข้า กลุ่มด้วย คิว อาร์ Code กันแล้วนะครับ โดยที่ปุ่มนะครับก็จะเป็นสีเทาๆประมาณนี้นะครับ แสดงว่าได้ทำการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันอีกรอบนึงนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของหน้ากลุ่ม แชทไลน์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้ากลุ่มแชทไลน์ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของ ข้อความนะครับแจ้งเตือนขึ้นมาว่าได้ทำการปิดการเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มด้วย คิว อาร์ Code กันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการตั้งค่าไม่ให้เพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่มด้วย คิว อาร์ Code ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่เอ่อ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ